สวัสดีค่ะ นุกนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบเจอกันเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ขอแนะนำรถอีกหนึ่งคัน เป็นน้อง All New นะคะ สี่ ประตู Highlander เกียร์ออโต้นะคะ วันนี้อยู่กับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า แซด นะคะ โฉมปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ห้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ ฟังไม่ผิดแน่นอน ไมล์ห้าหมื่น กว่าโลนะคะ รถสวยสภาพน้องๆป้ายแดงนะคะ เดิมๆทั้งคันกับราคาเพียงแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ลูกค้าเครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์สำหรับดอกเบี้ยพิเศษลูกค้าประวัติเครดิตดีเริ่มต้นที่ สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าคุ้มๆ แล้วยังไม่พอนะคะสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้มานะคะ แถมฟรีรับประกันเครื่องเกียร์ไปเลย หนึ่ง ปีเต็มซ่อมศูนย์นะคะ หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลซ่อมศูนย์นะคะ ย้ำอีกทีว่าซ่อมศูนย์นะคะ ให้ไปเลยแพ็กเกจนี้นะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะคะ ได้ดอกเบี้ยพิเศษและยังไม่พอรับประกันเครื่องเกียร์อีก หนึ่ง ปี บอกเลยว่าคุ้มๆนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์หรือใครอยากวางดาวน์ด้วย ค่างวดก็ลดลงตามเงินดาวน์นะคะ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ไม่ห้าหมื่น บอกเลยนะคะ คุ้มๆ รายละเอียดคันนี้เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวพารับชมกันเลยนะคะสำหรับรายละเอียดตัวรถนะคะ ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ พร้อมไฟ Daytime Running Light มาแบบครบๆนะคะ โฉมใหม่เรียบร้อย กระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะคะ มีไฟตัดหมอกพร้อมไฟเลี้ยวด้านหน้านะคะ สีเดิมๆโรงงานเหลี่ยมมุมสันรถคมๆ เห็นชัดเจนนะคะ การันตีในเรื่องของโครงสร้างตัวรถ ไม่มีชนหนักกับสีเปลี่ยนเครื่องจมน้ำตรวจเช็คได้หมดนะคะ รถสวยประวัติดีเช็คศูนย์ได้ มั่นใจได้เลย มาดูรถจริงไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ มาดูในส่วนของรายละเอียดแม็กนะคะ คันนี้ได้แม็กขอบ สิบแปด นะคะ ลายแม็กนี่สวยมากๆ ตัวนี้จะเป็นแม็กเดิมโรงงานนะคะ สภาพกริบๆเลย โครงสร้างทุกอย่างเดิมๆนะคะ บันไดข้างอยู่ในสภาพใหม่แบบนี้นะคะ ร่องรอยการใช้งานถือว่าน้อยมากๆนะคะ เหลี่ยมมุมสันรถคมๆนะคะ ดูได้เลยชัดเจนแน่นอน โลโก้ Highlander มาครบนะคะ ในส่วนของกระจกข้าง สีเดียวกับตัวรถปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้พร้อม ติดฟิล์มแล้วรอบคันนะคะ พร้อมกับคิ้วกันสาดด้านบน กระจกเดิมๆนะคะ โลโก้ที่กระจกมาครบนะคะ มาดูด้านในกัน ภายในคันนี้จะเป็นโทนสีดำนะคะ เดี๋ยวเปิดเลขไมล์ให้ดูก่อนเลย รถสวยไมล์น้อยนะ นุกบอกเลยว่าถ้าลูกค้าซื้อไปใช้ต่อได้ยาวๆนะคะ ไมล์ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบเก้ากิโลเมตรเท่านั้นนะคะ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชัน เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ รับสายเข้าออกได้หมดนะคะ คันนี้เชื่อมต่อในส่วนของ Apple CarPlay ได้ด้วยนะคะ นี่หน้าจอทัชสกรีนมาครบนะคะ สำหรับตัวจอเนี่ยยังไม่ได้แกะฟิล์มเลย เดี๋ยวนุกเข้าเกียร์ถอยให้ดูดีกว่านะคะ เช็คกล้องถอยนิดนึง นี่เลย กล้องชัดแจ๋วนะคะ ใช้งานได้ปกติเลย ดูนะคอนโซลตัวรถนะคะ สภาพใหม่มากทุกอย่างใหม่กิฟนะคะยังก็ออกป้ายแดงเลยแต่ลูกค้าซื้อในราคาเพียงแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บอกเลยนะประหยัดเงินไปได้เยอะนะคะป้ายแดงขาย เก้าแสน กว่าเลยนะวันนี้ราคามือสอง หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะประหยัดเงินไปได้หลายแสนเลย เป็นเกียร์ออโต้ด้วยแล้วที่สำคัญสำหรับการออกรถมือสองนะคะลูกค้าเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะไม่ยุ่งยากแน่นอนตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังแบบนี้นะคะอาจจะมีคราบ นิดนึงนะเดี๋ยวอันนี้ทำสปาให้นะคะล้างทำความสะอาดให้นะคะ เบาะแน่นเบาะตึงไม่มีช้ำแบบนี้นะคะ ในส่วนของฝ้าด้านบนดูนะสะอาดสะอ้านแบบนี้เลย ขับดีนะคะขับดีมีในส่วนของระบบ cruise control ด้วยนะคะระบบล็อกความเร็วอัตโนมัติเวลาลูกค้าขับขี่ทางไกลนะคะ ขับสบายๆเลยนะคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดี นะคะรถสวยไมล์น้อยๆสภาพดีนะคะ อ่ะให้ดูตัวเบาะสำหรับคนขับนะคะ เบาะดูสปอร์ตนะคะใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะนั่งสบายไม่อึดอัดแน่นอนนะคะเบาะแน่นๆตึงๆไม่มีช้ำนะคะ โครงสร้างตัวรถ ดูได้เลยนะคะน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะตะเข็บเดิมซอกประตูเดิมน็อตไม่มีขยับนะคะ ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน นี่สำหรับ ภายในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะตัวเบาะ เดิมๆนะคะในส่วนของแอร์นะคะเย็นทั่วถึงแน่นอนเราจะมีการตรวจเช็คนะคะในเรื่องของระบบเครื่องยนต์เครื่องเกียร์ระบบไฟฟ้าแบตเตอรี่นะคะให้พร้อมใช้งานก่อนส่งมอบแน่นอนนะคะแล้วที่สำคัญก่อนจัดไฟแนนซ์เราจะมีการตรวจรถนะคะสองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการจากบริษัทนะคะที่ ดูแลในเรื่องของการตรวจรถโดยเฉพาะนะคะถ้ารถไม่ผ่านมาตรฐานเราจะไม่มีการขึ้นจัดไฟแนนซ์นะคะรถทุกคันต้องผ่านมาตรฐานนะคะประวัติดีนะคะแล้วก็ตรวจสอบแหล่งที่มาที่ไปได้นะคะของเราการันตีในเรื่องของรถให้นะคะถ้าลูกค้าจะซื้อรถมือสองสักหนึ่งคันนะคะเน้นสภาพดีเดิมๆไม่มีดัดแปลงไม่มีแต่งซิ่งเอกสารรถชัดเจนนะคะ บอกเลยมาดูรถที่เพชรยนต์ไม่ผิดหวังนะคะเราเปิดทำการมามากกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้วนะคะมั่นใจในเรื่องของคุณภาพได้เลยนะคะอ่าแล้วก็รถเรามี สี่ร้อย กว่าคันนะคะขายออนไลน์กันตลอดเลยนะคะลูกค้าบางท่านโอนจองไม่เห็นรถเยอะมากๆนะคะมั่นใจในเรื่องของคุณภาพรถได้เลยนะคะใครไม่มั่นใจมาดูรถจริงได้ให้เห็นกับตาพาช่างมาดูรถได้นะคะมาเทสรถก่อน ตัดสินใจซื้อได้เลยนะคะมั่นใจได้เลยว่าไม่ผิดหวังนะคะดูนะในส่วนของด้านหลังนะคะกันชนท้ายอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบนี้นะคะแล้วก็โลโก้ตัวรถนะคะ Isuzu D-Max เป็นโครเมียมมาครบนะคะ โลโก้ตัว แซด ดี ดี ไอ มาครบในส่วนของกล้องถอยนะคะเดิมๆติดรถเลยเดี๋ยวพาดูในส่วนของกระบะไลเนอร์นะคะ กระบะไลเนอร์นะคะร่องรอยการใช้งานนะคะถือว่าน้อยมากรถไม่มีการใช้งานหนักไม่มีการบรรทุกหนักแน่นอนนะคะถ้าลูกค้าซื้อไปใช้งานนะคะนุกแนะนำเลยคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนราคาดีจับต้องได้ได้ตัวสี่ประตูยกสูงไปใช้แล้วสภาพนี้นะคะ หายากแน่นอนนะไม่แค่ห้าหมื่นกว่าโลนะคะ โครงสร้างตัวรถเดิมๆน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ น็อตไม่มีขยับเลย นี่ดูได้เลยนะคะ ไฟท้ายนะคะไม่มีแตกไม่มีหักนะคะ มาดูรถจริงมาลองขับก่อนได้เลยนะคะ นี่บอดี้ตัวรถประมาณนี้นะคะน้อง All New สีขาว ได้เกียร์ออโต้ไปใช้นะคะคุ้มๆเลย เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้นะคะ เหลี่ยมมุมสันรถนะคะลูกค้าดูได้เลยคมๆแบบนี้นะคะเห็นชัดเจนถ้ารถมีการโดนชนหนักๆมามันจะไม่เป็นอย่างนี้แน่นอนนะคะของเราการันตีเรื่องรถให้นะคะถ้ามีถ้าลูกค้าซื้อไปเนี่ยแล้วตรวจเจอว่ารถมีชนหนักมาเอารถมาคืนได้เลยนะคะยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่สภาพกิ๊บกิ๊บ โครงสร้างทุกอย่างเดิมหมดนะคะในส่วนของแผงประตูนะคะอยู่ในสภาพสวยแบบนี้ ไม่มีช้ำใดๆทั้งสิ้นนะคะถ้ารถมีการใช้งานหนักมันต้องมีริ้วรอยต่างๆอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็สภาพนี้เลยนะคะรถปียี่สิบยังใหม่อยู่เลยนะคะ เบาะแน่นเบาะตึงนะคะไม่มีช้ำใดๆทั้งสิ้นนะคะโครงสร้างตัวรถ น็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ ตะเข็บเดิมซอกประตูเดิมนะคะ นี่ แผงประตูนะคะใหม่ๆกิ๊บๆแบบนี้เลย เมคอาร์ตที่ขอบประตูนะลูกค้าดูได้เลย มาครบทุกจุดนะคะ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นใครจะซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะเรามีสถาบัน และลิสซิ่งรองรับทุกแบงค์นะคะ จัดง่ายอนุมัติไวแน่นอนนะคะเดี๋ยวพามาดูในส่วนของรายละเอียดสำหรับเครื่องยนต์รถคันนี้กันเลยค่ะ มาดูสำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะคันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะคะอัตราการเร่งดีขับดีแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะคะสำหรับตัวเครื่องยนต์ บอกเลยนะคะว่ารุ่นนี้เนี่ยอึดถึกทนมากๆนะคะใช้งานได้ยาวๆแน่นอนนะคะ น็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะจุดแต้มสีจากโรงงานมาครบนะคะเครื่องแน่นเครื่องแห้งไม่มีเยิ้มใดๆทั้งสิ้นนะคะฝากระโปรงเดิมๆน็อตไม่มีแกะเลย เมคอาร์ตกลมๆมาครบนะคะแก้มซ้ายแก้มขวาน็อตไม่มีแกะนะคะระบบเบรก เอ บี เอส มาครบจุดแต้มสีจากโรงงานมาครบนะคะคานหน้าเดิมตรงไม่มีคดไม่มีงอนะคะดูได้เลยสติกเกอร์จากโรงงานมาครบทุกจุดนะคะจุดแต้มสีจากโรงงานมาครบนะคะเพจรถอยู่ครบเลขเครื่องเลขถังตรงโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่ ดูนะแก้มซ้ายแก้มขวาน็อตไม่มีแกะนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะแผงกันความร้อนอยู่ในสภาพใหม่สมบูรณ์แบบนี้นะคะไม่มีขาดไม่มียุ่ยไม่มีชำรุดนะคะสติกเกอร์จากโรงงานมาครบทุกจุดนะคะน็อตไม่มีแกะเลย เครื่องสวยเครื่องแน่นแบบนี้นะคะหัวใจหลักของรถมือสองเนี่ยเน้นเครื่องยนต์อยู่แล้วนะคะเครื่องยนต์หลักต้อง อทนนะคะแล้วก็เดิมไม่มีแต่งซิ่งไม่มีดัดแปลงลูกค้าซื้อไปยังไงก็ทนยังไงก็คุ้มค่านะคะ อ่ะย้ำรุ่นกันอีกทีหนึ่งสำหรับคันนี้นะคะ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า แซด นะคะ สี่ประตู Highlander เกียร์ออโต้คันนี้ชมปี สองพันยี่สิบ นะคะเลขไมล์ ห้าหมื่น กว่าโลกับราคาเพียงแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะเครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะใครสนใจรถคันนี้สามารถติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะวันนี้ก็ฝากสำหรับรถคันนี้ไว้ด้วยถูกใจยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะกดติดตามไว้ด้วยเดี๋ยวเรามีรถเข้าใหม่สวยๆเนี่ยลูกค้าจะได้ไม่พลาดการอัปเดตนะคะวันนี้ฝากสำหรับรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ